ระยะทางและการกระจัดมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้จะเกี่ยวข้องกับปริมาณต่างๆของวัตถุที่มีการเคลื่อนที่แนวตรงครับสำหรับปริมาณต่างๆในการเคลื่อนที่แนวตรงมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับการบอกตำแหน่งของวัตถุก่อนครับ การอธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุใดๆจำเป็นจะต้องมีการระบุตำแหน่ง โดยในการระบุตำแหน่งจำเป็นจะต้องมีการเปรียบเทียบกับตำแหน่งอ้างอิง และกำหนดพิกัดเพื่อใช้ในการบอกตำแหน่งและทิศทาง ต่อไปเป็นตัวอย่างของการระบุตำแหน่งของวัตถุครับ การบอกตำแหน่งของเด็กคนหนึ่งจะต้องมีการเปรียบเทียบกับตำแหน่งอ้างอิง จากภาพถ้าให้รถยนต์เป็นตำแหน่งอ้างอิง สามารถบอกได้ว่าตำแหน่งของเด็กคนนั้นอยู่ห่างจากรถยนต์ประมาณ 3 เมตรไปทางด้านขวา หรือถ้าให้ต้นไม้เป็นตำแหน่งอ้างอิง สามารถบอกตำแหน่งของเด็กคนนั้นได้ว่าอยู่ห่างจากต้นไม้เป็นระยะ 2 เมตรทางด้านซ้าย เป็นต้น ต่อไปเรามาดูลักษณะของระยะทางและการกระจัดกันนะครับ ระยะทางคือความยาวเส้นทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งจะเป็นปริมาณสเกลาร์ เรามาดูตัวอย่างการหาระยะทางจากเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับ ถ้าให้การเริ่มต้นที่ตำแหน่งศูนย์แล้วเด็กเดินไปหยิบของที่รถยนต์ จากนั้นเดินย้อนกลับไปนั่งที่ใต้ต้นไม้เป็นแนวตรง เราสามารถหาระยะทางได้ดังต่อไปนี้ครับ เมื่อเริ่มเดินไปที่รถยนต์ได้ระยะทาง 3 เมตร และตอนที่เดินย้อนกลับไปนั่งที่ใต้ต้นไม้ได้ระยะทางอีก 5 เมตร ดังนั้นเด็กคนนี้เคลื่อนที่ได้ระยะทางทั้งหมด 8 เมตร การกระจัดคือระยะห่างจากจุดเริ่มการเคลื่อนที่ไปยังจุดสุดท้ายของการเคลื่อนที่ โดยการวิเคราะห์จะเป็นแนวตรง ซึ่งการกระจัดจะเป็นปริมาณเวกเตอร์ ดังนั้นปริมาณนี้จะบอกได้ทั้งขนาดและทิศทาง การหาค่าการกระจัดจะเป็นดังตัวอย่างต่อไปนี้ จากเหตุการณ์ถ้าเกิดให้เด็กเริ่มเดินที่ตำแหน่งศูนย์และเดินไปทางด้านขวาที่รถยนต์ จากนั้นเดินย้อนกลับไปทางด้านซ้ายไปจนถึงต้นไม้ เมื่อเราวิเคราะห์ตำแหน่งเริ่มต้นที่ตำแหน่งศูนย์และตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่ง-2ดังนั้นการกระจัดจะมีขนาดเท่ากับ 2 เมตร และทิศทางไปทางด้านซ้าย ความแตกต่างของระยะทางและการกระจัดก็คือ ระยะทางเป็นเส้นทางทั้งหมดของการเคลื่อนที่ของวัตถุอาจจะไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาเราจะนับเส้นทางรวมทั้งหมดเป็นระยะทาง และระยะทางจะเป็นปริมาณสเกลาร์ส่วนการกระจัด คือระยะห่างระหว่างจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายเป็นแนวตรง และการกระจัดจะเป็นปริมาณเวกเตอร์ ครับและทั้งหมดนั่นก็คือเรื่องของระยะทางและการกระจัดพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ